เช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับทำดีเราชมทำชั่วขอด่าตรงไปตรงมาไม่ไว้หน้าใครนะครับวันนี้วันพุธที่ 19 พฤศจิกายนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ อาจจะไม่มีรายการนะครับเพราะว่าจะต้องเดินทางไปพะเยานะครับเพราะว่า นักการเมืองบางคนเขาต้องการเจอตัวฮะพอดีเขาฟ้องพวกเรานิดนึงเราอาจจะต้องไปพะเยานิดนึงไปครั้งที่4แล้วนะครับแต่ตอนนี้เวลา 2 ทุ่มเจอกับพี่บุรวีจงจินดาสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
พี่บุรวียงจินดานะครับหัวหน้าพรรครวมใจไทยนะครับ วันนี้ประเด็นที่เราจะคุยกันนะครับชื่อว่า
ครับ
ออกหมายจับฮุนเซนอินเตอร์โพลล่าตัว ยังไงล่ะครับ
คือ อย่างนี้ครับ คือ เขาเตรียม ที่จะเซ็นหมายจับ ฮุนเซนและก็ฮุนมาเน็ต คือใกล้สรุปแล้วมันเป็นข่าวตั้งแต่เมื่อวานนี้วันอาทิตย์ คดีคลิปเสียงฮุนเซน ไอ้คลิปเสียงที่พูดกับแพทองธารที่ทำให้แพทองธารกลิ้งคาศาลรัฐธรรมนูญนั่นแหละครับ นั่นแหละครับคลิปนั้นแหละครับ ทีนี้เรื่องราวมันเป็นยังไง ผมจะให้ฟัง ผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี คือพลตำรวจตรีศิริวัฒน์ดีพอ บอกว่าอย่างนี้ บอกว่าได้นำสำนวนสอบสวนกรณีคลิปเสียงฮุนเซนเนี่ย ให้อัยการสูงสุดพิจารณาสำนวน และมีความเห็นยื่นฟ้องต่อศาลอาญา ซึ่งไอ้คดีที่ว่านี้เกิดจากยังไงครับ เกิดจากคุณสมคิดเชื้อคง ตอนที่คุณสมคิดเชื้อคงเนี่ยเป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองยุคนั้นเป็นยุครัฐบาลของคุณแพทองธารชินวัตร เขาได้ไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนเพื่อให้ดำเนินคดีกับบัญชี Facebook ที่ใช้ชื่อว่า สมเด็จฮุนเซน of Cambodia
อืม
ซึ่งมีการเผยแพร่คลิปเสียงในการสนทนา ระหว่างนางสาวแพทองธารอดีตนายก กับ ฮุนเซนประธานวุฒิสภาแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา เพราะอะไรครับเพราะเห็นว่าอาจเข้าข่ายเป็นความผิด เกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร และความผิดทางคดีอื่นซึ่งเป็นคดีอาญาที่เกี่ยวข้อง ทีนี้มาวันนี้คุณนุ ความคืบหน้าเรื่องนี้มีแล้ว ดูซิเขาจะทำไง จะทำไงออกหมายจับผู้นำของประเทศข้างบ้าน อธิบดีอัยการสำนักงานอัยการสืบสวน สำนักงานอัยการสูงสุด ก็ได้เล่าให้สื่อทั้งหลายฟัง บอกว่าคดีที่ว่านี้ถือเป็นคดีนอกราชอาณาจักร ที่ตามกฎหมายให้อำนาจอัยการสูงสุด เป็นผู้พิจารณาว่าจะสั่งฟ้อง หรือสั่งไม่ฟ้อง และต่อมามีการส่งสำนวนคดีให้ สำนักงานการสอบสวนพิจารณา คลิปเสียงเนี่ยตอนนี้ก็ใกล้สรุปสำนวน ทางอัยการที่อยู่ในคณะทำงานประสานงานกับตำรวจไซเบอร์แล้วนะครับ เขาบอกจบ เร็วๆนี้แหละ ประเด็นเรื่องนี้คือการเผยแพร่คลิปมาทำให้เกิดความกระด้างกระเดื่องต่อประชาชนคนไทยหรือไม่ เข้ากับพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์หากมันเข้าแล้วแล้วใครนำไปเผยแพร่ก็จะถูกดำเนินคดี และอาจจะถูกตำรวจสากลจับก็ได้ แต่ถ้าเขาเกิดกลัว ก็ต้องโดนขึงพืชอยู่ในกัมพูชามึงไม่ต้องไปไหนแล้ว เรื่องนี้คณะทำงานได้มีการถกเถียงกันหลายคณะนะคุณนุ เพราะชุดความมั่นคงบางคนมองว่ายังไง มองว่าเฮ้ยจับไม่ได้ดำเนินคดีเขาไม่ได้
อืม
เพราะเขาเป็นผู้นำประเทศ มีเอกสิทธิ์ และจะไปเอาตัวเข้ามายังไง แต่ถ้าหากคนคิดแบบนี้ยกตัวอย่างง่ายๆระเบิดที่ยิงเข้ามาเนี่ยแล้วมีคนตาย มีคนบาดเจ็บ มีทรัพย์สินเสียหาย ถ้าเราคิดแบบนี้เราทำอะไรไม่ได้เลยจะเท่ากับว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลย เราต้องทำก่อนทำก่อนทำก่อนให้มันถึงที่สุด แล้วทางศาลอาญาจะเห็นด้วยกับเราหรือไม่ในการออกหมายจับ ถูกหรือไม่ ถ้าเป็นหมายจับได้เมื่อไหร่ ก็จะแปลงเป็นหมายแดง เข้าใจไหมครับ ถ้าหมายจับออกมาเมื่อไหร่ก็จะแปลงเป็นหมายแดงได้ในอนาคตและเรา จะเชื่อไหมว่าฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตเนี่ย จะอยู่ยงคงกระพันเป็นผู้นำยาวแค่ไหน อยู่ได้นานแค่ไหนเพราะอายุความคดีพวกนี้มันเยอะอายุความมันเยอะ เช่นคดีบางเรื่องอายุความตั้ง20 ปี ระหว่างนั้นเขาอาจจะไม่ได้เป็นผู้นำแล้วก็ได้เราก็จะดำเนินคดีได้เขาทำไว้เพื่อในอนาคตข้างหน้าก็ได้อธิบดีอัยการบอกว่างี้ภายใต้กฎหมายไทย ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม ถ้าทำผิดกฎหมายไทยแล้วกฎหมายไทยนั้นให้อำนาจเรา โดยประมวลกฎหมายอาญาวางหลักเกณฑ์ไว้ว่า ความผิดแม้จะเกิดนอกประเทศ แต่สามารถลงโทษในบ้านเราได้หรือความผิดส่วนใดส่วนหนึ่งที่ทำในต่างประเทศแต่เกิดผลในประเทศไทยเราสามารถเอาเขามาดำเนินคดีได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายตรงนี้ มาละเมิดไม่ได้กฎหมายไทย อัยการสูงสุดก็จะดำเนินการ เคยมีตัวอย่างมาแล้วคุณนุ เคยมีตัวอย่างมาแล้วตัวอย่างที่เคยมีก็เคยจับราเกศศักเสนา ราเกศศักเสนาโดนจับมาแล้วครับ และเมื่อเร็วๆนี้ก็จับอธิบดี สำนักพระพุทธศาสนาที่หนีไปอเมริกาจำได้ไหมนั่นก็คือผลงานของสำนักงานอัยการต่างประเทศที่ไปจับตัวมา
ครับ
นี่แหละครับ นี่แหละครับมันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา แล้วก็อยากจะบอกว่าเรามีสนธิสัญญาผู้ร้ายข้ามแดนนะครับสมมุติว่าคุณกลัวไม่ได้ไปไหนทำไมหมายจับออกมาแล้วฮุนเซนฮุนมาเน็ต คุณก็ขังตัวเองอยู่กับ กัมพูชาใครเขาจะไปจับคุณอ่ะใครกล้าจับล่ะ แต่วันหนึ่งวันใดคุณไปสิงคโปร์ คุณไปประชุมที่เกาหลีคุณไปที่อเมริกา วันนั้นคุณอาจจะถูกตำรวจสากลจับก็ได้ เขาจับคุณอยู่แล้วเพราะมีหมายแดง ฉะนั้นรัฐบาลไทยก็หวังไว้ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ หรืออีกในหนึ่ง การที่ทำเรื่องนี้ขึ้นมาก็เพื่ออะไร เพื่อในทางการเมืองนะ ก็เพื่อ ให้คุณแพทองธารพ้นผิดจากคดีอาญา นะเมื่อไม่กล้าออกหมายจับฮุนมาเน็ตกับฮุนเซน ก็แสดงว่าเฮ้ยคุณแพทองธารก็ไม่ได้ผิดสิทางคดีอาญา นะ ก็ไม่ต้องถูกดำเนินคดี เพราะดำเนินคดีไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตไม่ได้ก็ต้องไม่ดำเนินคดีคุณแพทองธาร แต่คดีในศาลรัฐธรรมนูญน่ะมันเป็นคดีจริยธรรมนะครับมันไปแล้ว มัน
<chuckles>
ลงโทษไปแล้วครับ
ก็รอดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเอาตัวฮุนเซนเนี่ยมารับผิดหรือเปล่ากับกรณีที่มีการปล่อยคลิปเสียงกับคุณแพทองธารนะครับแต่จริงๆเนี่ยคนไทยอยากเห็นมากกว่านะครับเรื่องฮุนเซนเนี่ยจะขอโทษประเทศไทยเรากี่โมงนะครับรวมไปถึงค่าชดใช้ค่าเสียหายที่เอาจรวด ระเบิดเนี่ยมาทำให้คนไทยเสียชีวิตแล้วก็ขาขาดด้วยนะครับว่าฮุนเซนมันจะยอมชดใช้หรือเปล่าเรื่องนี้เนี่ยเรื่องใหญ่เรื่องคลิปเสียงของแพทองธารเนี่ยคนไทยมองว่ามันเป็นเรื่อง ของคุณแพทองธารต้องไปเอาผิดกับคุณเซนเองนะฮะแต่เรื่องที่คุณเซนทำกับคนไทยเนี่ย เรื่องใหญ่
คือ ไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตมันก็ล่อน มีคนเขาเปรียบเทียบไปผมฟัง เขาบอกว่าจีนเนี่ยช่วยมันไปเยอะ อเมริกาก็ช่วย เขาก็เลยถามผมว่าบุญรวีสองประเทศเนี่ยใครช่วยเขมรมากกว่ากันใครช่วยกัมพูชามากกว่ากัน ผมเอาเรื่องนี้มาเล่าเพียงย่อๆครับ ว่าเงินกู้และเงินช่วยเหลือกัมพูชาเนี่ยสินเชื่อจากจีนเนี่ย มากมายถึง241ล้านดอลลาร์เมื่อปี 2024 เมื่อเร็วๆนี้ ตอนนี้มันลดลงเหลือ366ดอลลาร์ในปี 23 301ดอลลาร์ในปี 2022 คือเขาได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆได้ขึ้นเรื่อยๆนะไปสร้างทางด่วนพนมเปญเชื่อมศรีอนุวินนะแล้วก็ไปทำคลองฟูนันเดโช แล้วก็ไปทำเขตเศรษฐกิจสีหนุวิน จีนหมดไปเยอะไปสร้างอะไรอ่ะสนามบินนานาชาติเสียมเรียบอังกอร์เป็นหนี้สาธารณะ เยอะแยะไปหมดแล้วก็เป็นหนี้ กับรัฐบาลจีนเยอะแยะ คือช่วยรัฐบาลของ ฮุนเซนมากมายก่ายกอง แถมว่าเวลานี้มันเหมือนกับเหมือนว่าจะหักหลังจีนไง แล้วไปคบกับสหรัฐ ผมก็ต้องบอกว่า ฮุนมาเน็ตเขาเป็นนักเรียนเวสต์พอยต์ เขาเป็นนักเรียนเวสต์พอยต์ครับ เขาเรียนทหารที่นั่นเขามีเพื่อนเป็นทหารในอเมริกาเยอะ ฉะนั้นความสนิทสนมที่เขามีกับโดนัลด์ทรัมป์น่ะมีเยอะมาก มีเยอะมากโดนัลด์ทรัมป์ก็จะเข้าข้างเขา แรกๆก็เหมือนกับจะลงโทษไทยไอ้ 19% ของภาษี ผลสุดท้ายนึกขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยมันไม่เกี่ยวกัน มันไม่เกี่ยวกันที่ นายกไทย นายกอนุทินฉีก ไอ้สัญญาสันติภาพทิ้งเพราะมันไม่ปฏิบัติตามสัญญาไง ทำให้ทหารขาขาด เมื่อมันทำอย่างนี้ได้เราก็ฉีกไอ้นี่ทิ้งแล้วก็โดนัลด์ทรัมป์มันบอกว่า จะต้องพิจารณาใหม่ไอ้ กฎหมายการค้า 19% พอมันนึกขึ้นมาได้มันไม่เกี่ยวกันอันนั้นมันเป็นเรื่องของกฎหมาย เกี่ยวกับภาษี มันจะมาเกี่ยวกันกับ ไอ้เรื่องของสนธิสัญญาสันติภาพได้ยังไง ฝ่ายค้านก็ออกมาเขมือบ ออกมาโจมตี คุณอนุทินนะนายกรัฐมนตรีคุณเท้งหัวหน้าพรรคประชาชนบอกว่า ไอ้ที่เกิดกรณีทหารไปเหยียบกับระเบิด แทนที่คุณอนุทินจะเร่งดำเนินการในการปฏิบัติการให้โลกล้อมกัมพูชาและละเมิดสนธิสัญญาสันติภาพและผนึกกำลังกันกับนานาชาติช่วยกันปราบสแกมเมอร์ซึ่งทำให้ประเทศไทยได้เปรียบกัมพูชาในทุกประตูแต่สิ่งที่นายกอนุทินดำเนินการเนี่ยกลับ ไปโหนกระแสชาตินิยม เพื่อปกป้องคะแนนของตัวเองกลบเกลื่อนการจัดการปัญหาสแกมเมอร์รวมถึงกระบวนการการฟอกเงินอันเนี้ยที่คุณเท้งออกมาโจมตีคุณอนุทิน
คือตอนที่คุณอนุทินเนี่ยออกมาฉีกสัญญาสันติภาพเนี่ยบางคนเนี่ยบอกว่าเป็นการหักหน้าอเมริกาแล้วก็ทำให้อเมริกาโกรธเนี่ยแล้วก็จะไม่คุยภาษีอันนี้ผมแสดงความทัศนะส่วนตัวนะครับคืออย่างนี้นะครับคือต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าพรรคประชาชนเนี่ยเขากับอเมริกาเขาเอ็นดูกันเขาเหมือนกับเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเงินในการเลือกตั้งของพรรคประชาชนเนี่ยมีบางคนบอกว่าก็ได้เงินจากองค์กรเอกชน
ใช่
NGO ของอเมริกามาช่วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคประชาชนเนี่ยทุกอย่างเต็มที่กับอเมริกาแต่ขณะที่ วันนี้เนี่ยคุณอนุทินเนี่ยได้ออกมาบอกว่าจะไม่ยอมง้ออยู่ใต้ตีนอเมริกา และทำให้ประเทศไทยเสียหายสุดท้ายแล้วเนี่ยอเมริกาก็ต้องกลับลำนะครับก็คืออเมริกาก็บอกว่าเอาเรื่องสงครามเรื่องสันติภาพมาเรื่องหนึ่งเรื่องการค้าก็เรื่องหนึ่งไม่เอามาเกี่ยวข้องกันดังนั้นเนี่ยการที่ทรัมป์เนี่ยออกมาบอกว่าไม่เอาภาษีมาบีบคนไทยแล้วเนี่ยก็ทำให้พรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนเนี่ยหงายหน้าไป ก็ถือว่างานนี้เนี่ยท่านนายกเนี่ยทำได้ถูกต้องนะครับเพราะว่าประเทศชาติต้องแยกแยะระหว่างความมั่นคงของประเทศกับเศรษฐกิจก่อนเศรษฐกิจต้องมาทีหลังนะครับอธิปไตยไทยต้องมาก่อนนะครับถ้าเรายอมให้อเมริกาบีบ
ใช่
วันนี้พรุ่งนี้มันก็บีบมะรืนนี้มันก็บีบ ใจมันบีบไปเรื่อยๆเลยครับอ่ะ
ใช่ ใช่
ครับ
ฉะนั้นหมากที่ท่านอนุทินเดินเนี่ย มันซับซ้อนเกินกว่า ที่หัวหน้าเท้งหัวหน้าพรรคประชาชนจะเข้าใจ คือหัวหน้าเท้งตามไม่ทันถ้ามา ดูแผนลึกลับซับซ้อนที่คุณอนุทินได้วางไว้ คือความจริงก็ปรากฏแล้วว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยไม่เอาเรื่องเขมรไปปนกับภาษี ส่วนหนึ่งเป็นเพราะอะไรครับเพราะหมากที่คุณอนุทินเนี่ยได้เดินไว้ก่อนล่วงหน้าตอนที่มีการประชุมอาเซียนที่มาเลเซีย และก็ที่ประชุมเอเปกที่เกาหลีใต้ มองไม่ทันและตามไม่ทันนะท่านได้ดำเนินการสั่งคุณสุปจีไว้หมดแล้วว่า เราไม่ต้องไปง้อ มีตลาดใหม่ๆเยอะแยะ มีตลาดใหม่ๆเยอะแยะที่ไทยจะต้องเดินไปสู่ตลาดใหม่ๆ แล้ววันนี้ตลาดใหม่ๆมันก็เข้ามาแล้ว นะจีน สั่งข้าวมา 500,000 ตัน 2แคนาดาก็สั่งสินค้าเข้ามา รัสเซียก็สั่งสินค้าเข้ามา เกาหลีใต้ก็สั่งสินค้าเข้ามา และยังจะมีในแอฟริกาใต้อเมริกาใต้อีกนั่นคือตลาดใหม่ๆที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณสุปจีได้วางไว้ล่วงหน้า ได้วางไว้ล่วงหน้าและได้รายงานต่อนายกอนุทินเรียบร้อยแล้ว นายกอนุทินถึงสะบัดปากออกมาพูดไง เราหาตลาดใหม่ๆได้ไม่มีปัญหา นี่คือสะบัดปากออกไปแต่นักการเมืองที่อยู่ในเมืองไทยอ่านเกม ตามเกมของคุณอนุทินไม่ทัน เรามองมุมนี้ ว่านี่มันเป็นประโยชน์กับประเทศไทยจนทำให้โดนัลด์ทรัมป์ต้องหันกลับลำ360 องศาไงโอ้ยมันไม่เกี่ยวกัน มันไม่เกี่ยวกันกับไอ้สัญญาสันติภาพมันไม่เกี่ยวกันเรื่องภาษีก็เรื่องภาษีเห็นไหมเห็นไหมครับน่าอาย
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน 0.65 มิลลิกรัมต่อแคปซูล
เล่าเพิ่มเติมจากพี่บุรวีนะครับก็คือว่าคุณสุปจีเนี่ยเขาไปทำ FTA FTA ก็คือการเจรจาการค้าระหว่าง2ประเทศนะครับทำ FTA กับแคนาดานะครับเพราะตอนนี้แคนาดาเนี่ยก็มีปัญหาบอบช้ำจากอเมริกาเหมือนกันคืออเมริกาเนี่ยไปบีบแคนาดาเยอะมากนะครับจนแคนาดาเนี่ยเครียดมากเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อแคนาดาเนี่ยก็ถูกอเมริกาบีบก็เหมือนกับคนไทยเนี่ยถูกอเมริกาบีบเพราะฉะนั้นเนี่ยไทยก็ไปติดต่อกับแคนาดาแล้วก็จะได้ทำ FTA แล้วก็ตกลงเจรจาร่วมกันไทยก็ไปกำลังไปทำ FTA กับประเทศอินเดียเหมือนกันไปทำ FTA กับเกาหลีใต้และรวมไปถึงประเทศอื่นๆอเมริกาเหนือคือพูดง่ายๆคือประเทศไหนถูกอเมริกาบีบเนี่ยคุณศุภจีจะไปทำ
ใช่
FTA กับประเทศนั้นอ่ะ พูดง่ายๆคนถูกรังแกมาเจอกับคนที่ถูกรังแกเนี่ยเรามาเป็นเพื่อนกันเถอะ อะไรประมาณนี้แหละครับ
นั่นคือความคืบหน้า จะเห็นได้ว่ามันกำลังเดินไปดีแล้วก็จะเห็นได้ว่าความคิดความอ่านของผู้นำไทยคือคุณอนุทินเนี่ย กำลังเดินทางไปถูกทางแล้ว ฉะนั้นใครที่เข้าใจผิดก็เข้าใจสมัยว่ามันเป็นไปทางที่คุณนุเล่าให้ฟังแล้วก็ผมเล่าให้ฟังนี่แหละแล้วผมก็เลยเอามาเปรียบเทียบระหว่างอเมริกากับจีนเนี่ย ที่ไปช่วยเหลือเขมรเนี่ยช่วยเหลือกัมพูชาเนี่ย จีนเนี่ยช่วยเหลือเยอะเยอะมากคือการซื้อข้าว500,000 ตันเนี่ย เป็นการซื้อเพิ่มซึ่งจีนเคยซื้อมาตลอดแต่ถ้าเรามีไมตรีมีการค้าร่วมกัน อนาคตข้างหน้าเนี่ยเขาก็จะซื้อเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพราะเขามีคนตั้ง 1,400 ล้านคน นั่นคือไมตรีจากจีน แล้วจีนเนี่ย เป็นประเทศ ที่รักสถาบันของเราสถาบันพระมหากษัตริย์ เขามีความรักสถาบันมีความรักคนไทยครับ ฉะนั้นการที่คบกับจีนเนี่ย ส่วนใหญ่ผมว่าคนไทยเห็นด้วย ยกเว้นในพรรคการเมืองพรรคหนึ่งเท่านั้นแหละ ที่ไม่ happy กับเขา ไม่ happy เพราะเขาจะคบกับตะวันตกอย่างเดียวได้ผลประโยชน์กับตะวันตกอย่างเดียว แต่สิ่งที่ตะวันตกมันให้เนี่ย มันให้เอาสมมติว่ามันให้กับไอ้กัมพูชาเนี่ย ความช่วยเหลือที่มันให้กัมพูชานะมีไม่เท่าไหร่แล้วครับ ความช่วยเหลือเนี่ยมีน้อยมากเนี่ยรายละเอียดอยู่ในมือผมเนี่ยผมก็ไม่อยากอ่านให้ฟังหรอก ไม่อยากอ่านให้ฟัง นะมันมีน้อยมากน้อยกว่าจีนเยอะแยะ
เราก็ทราบมาอยู่นะคะว่า อเมริกาตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าไม่รักประเทศไทยนะเข้าข้างกัมพูชาอย่างมากมายเหมือนกันแต่ก็อยากจะบอกคุณผู้ชมนะครับว่าอย่าไปรังเกียจอเมริกานะครับประเทศเราเป็นประเทศเล็กๆนะครับเราต้องคบกับทุกคนตอนนี้เนี่ยเราอาจจะสนิทกับจีนมากขึ้นแต่เราก็จะไม่ทิ้งอเมริกานะครับเพราะอเมริกาก็ถือว่าเป็นมหามิตรกับประเทศเรามายาวนานมา เกือบ100 ปีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คนไทยเราเนี่ยมองทั้งอเมริกาและมองทั้งจีนว่าเป็นมิตรนะครับแต่อย่าลืมนะมิตรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็ต้องรักประเทศตัวของเขามากกว่ารักประเทศไทยเพราะฉะนั้นเราต้องฉลาดที่จะคบกับอเมริกาแล้วก็ฉลาดที่จะคบกับประเทศจีนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นอย่ารังเกียจทั้งสองประเทศถ้าเราจะรังเกียจเกลียดกัมพูชาอย่างเดียวเลยนะครับเกลียดฮุนเซนไปหนักๆเลยเอาต่อครับพี่
คือ คือเราทิ้งเขาไม่ได้หรอก อย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ย เราก็ได้ดุลการค้าเขาตั้งปีละหลายแสนล้านนะ ปีละหลายแสนล้านที่ได้ดุลการค้าเราทิ้งเขาไม่ได้หรอกฉะนั้นมันก็ต้องคบกับสหรัฐอเมริกาคบกับจีนคบกับทุกประเทศเพื่อเอาผลประโยชน์ กลับมาสู่ประเทศไทยถ้าเป็นนักปกครองที่ดีเป็นนักการเมืองที่ดีเป็นนักบริหารที่ดี ก็ต้องยืดได้หดได้อ่อนได้แข็งได้อย่างที่คุณอนุทินทำตอนนี้เหมาะสมที่สุดแล้ว คือผมออกมาพูดถึงคุณอนุทินร่วมคุณนุวันนี้ไม่ใช่มีเจตนาจะไปชื่นไปอะไรไปเชียร์อะไรจะเลียแข้งเลียขาอะไรมากมายมันไม่มีผลประโยชน์อะไรหรอกครับแต่สิ่งที่ทำมันทำให้เราเห็นความแตกต่างระหว่างพรรคการเมืองที่อยู่ในวันนี้ มันเห็นความแตกต่างไง นะและมันเห็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็น ว่าเขาเดินแผนหลายชั้นพอเจอแผนหลายชั้นเราเห็นนี่มันจริงนี่หว่า เขาเลือก รัฐมนตรีที่มาจากคนกลางซึ่งไม่มีผลประโยชน์ สลับซับซ้อนเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้ง แล้วคุณสุภจีก็ทำงานจริงจัง ทำงานจริงจัง ฉะนั้นอันนี้เป็นความหวังที่เราเห็นว่ามันจะเป็นผลดีในภายภาคหน้า ภายภาคหน้าใครจะมาเป็นรัฐบาลก็แล้วแต่นะก็ติดอันนี้เดินตามอันนี้แล้วก็ต่อยอดออกไป ผมว่ามันจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสในการส่งสินค้าออกไปขายไปในต่างประเทศเพราะเรารู้กันอยู่แล้วว่า อะไรที่จะทำเงินเข้าประเทศเราเนี่ยมันเครื่องยนต์เศรษฐกิจ2ตัวเท่านั้น ที่มันเป็นแรงนำในการนำเงินเข้าประเทศก็คือทางด้านการส่งออกและทางด้านการท่องเที่ยว นะแต่เวลานี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้น สองปีที่ผ่านมาเนี่ย มันเจ๊งบงหมด มันไปไม่ได้หมด การท่องเที่ยวหดลงหดลงคนจีนไม่มาเที่ยว นะเพราะกลัวถูกอุ้มหายเพราะกลัวถูกอุ้มไปทำงานสแกมเมอร์ นะคนจีนก็เลยไม่มา คุณอนุทินก็ไปขอกับท่านสีจิ้นผิง นะสีจิ้นผิงบอกให้รับปากนะว่าอย่าไปทำคาสิโน คุณอนุทินก็รับปากว่าจะไม่ทำคาสิโนเพราะถ้าทำคาสิโนเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณทำออนไลน์ด้วย เมื่อทำออนไลน์มันก็จะโกงคนทั้งหลายประเทศท่านนายกอนุทินรับปากเลยว่าไม่ทำคาสิโนแต่ขอให้ท่านอนุญาตให้คนจีนเข้ามาเที่ยวประเทศไทย ท่านบอกเดี๋ยวจะวางระบบแล้วจะให้คนจีนกลับมาอีก ผมพูดแล้วขนลุกนะคนจีนเข้ามาเนี่ยปีหลายสิบล้านนะ แล้วทำเงินให้กับประเทศไทยเรามากมายแล้วเป็นคนจีนที่เป็นต่างชาติเข้ามามากที่สุด นี่เครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจที่จะปั๊มเงินเข้าประเทศไทยการท่องเที่ยวเนี่ยแล้วได้เงินมาฟรีๆสบายๆ นี่ไม่ใช่โจรไม่ใช่จีนสีเทานะเป็นคนจีนธรรมดาคนจีนที่เขามีธุรกิจมีการค้าขายเขาอยากมาเที่ยวเมืองไทยนั่นเครื่องยนต์เศรษฐกิจและก็อีกเครื่องยนต์หนึ่งก็คือเครื่องยนต์การส่งออกอันนี้คือนิมิตหมายอันดีที่เราจะมีการส่งออกไปทางประเทศจีนส่งออกไปทางแคนาดาส่งออกไปเกาหลีใต้และอินเดียซึ่งเป็นตลาดใหญ่ อินเดียมันมีคนพอๆกับ จีนนะครับ 1,400 ล้านห่างกันนิดหน่อยเท่านั้นเอง นั่นคือตลาดใหญ่ของเรา และสิ่งที่เรามีเนี่ยมันไม่เหมือนประเทศอื่นเขามี อย่างเช่นสมุนไพร เห็นไหมสมุนไพรเอาไปแปรรูปเป็นสบู่เป็นน้ำมันเป็นอะไรก็ได้เยอะๆทำแพ็กเกจให้สวยๆ นะกระทรวงพาณิชย์ รับเป็นเจ้าภาพในการหาตลาดเรามีทูตการค้าทุกประเทศ คุณไปค้าขายสิเอาเนคไทออกใส่แจ็คเก็ตแล้วก็ไปเดินค้าขาย ช่วยกันแล้วมันจะได้เงินกลับประเทศเราใช้ ประเทศไทยเนี่ยมันเหมือนไปอะไรที่เขาบอกว่าเป็นครัวของโลกไง เราเป็นครัวของโลกจริงๆแต่เรายังหารัฐบาลที่เป็นเจ้าภาพไม่ได้ แต่ถ้าเราหารัฐบาลที่เป็นเจ้าภาพได้ เราไปไกลพี่น้องประชาชนก็จะมี SME จะมีธุรกิจวิสาหกิจชุมชนในตำบลในหมู่บ้านนะกู้เงินเข้ามาทำแล้วก็มีการส่งออก ทำแพ็กเกจสวยๆหาตลาดในการส่งออก
วันนี้ต้องขอชื่นชมคุณศุภจีนะครับ โดยเฉพาะการที่คุณศุภจีไปคุยกับอินเดียเนี่ย ได้ข่าวว่าจะเป็นการคุยเรื่องการส่งออกอัญมณีนะครับ เพราะว่าที่ประเทศอินเดียก็ชอบอัญมณีของไทย แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ แล้วก็เป็นคนที่ทำอัญมณีบ้านเราเนี่ยก็จะได้ดีใจนะครับ เพราะว่าอุตสาหกรรมอัญมณีบ้านเราเนี่ยมีชื่อเสียงแล้วก็มีฝีมือประณีตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับว่าคุณศุภจีเนี่ยจะไปเปิดตลาดส่งออกอัญมณีที่ประเทศอินเดียนะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยคุณศุภจีก็ไปขายข้าวให้กับประเทศสิงคโปร์ได้อีก 100,000 ตันนะครับ ก็ถือว่าคุณศุภจีมาเนี่ยในจังหวะที่มันเหมาะสม แล้วก็ตลาดส่งออกบ้านเรามีปัญหาตั้งแต่พรรคเพื่อไทยเนี่ยมาเป็นรัฐบาลมา 2 ปีเต็มนะครับรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์เนี่ยของพรรคเพื่อไทยไม่ได้เรื่องสัก 2 คนนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพิชัยกล้วยหอม รวมไปถึงคนที่ชื่อนายฉัตรชัยสักอย่างหนึ่งไม่ได้เรื่องนะครับจนมาเจอคุณศุภจีก็หวังว่าถ้าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยที่จะเกิดขึ้นใครจะมาเป็นรัฐบาลก็แล้วแต่เอาคุณศุภจีมาเป็นนั่งรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์เหมือนเดิมนะครับจะได้ต่อเนื่องการทำงานนะครับอ่ะสุดท้ายให้พี่บุรวีสรุปหน่อยครับ
ครับทั้งหลายทั้งปวงที่คุยกันในวันนี้ มันก็มีประโยชน์สำหรับรัฐบาลชุดนี้ว่าท่านเดินมาทางถูกทางแล้ว แล้วก็วันนี้ข่าวคืบหน้าที่อยากจะคุย นะก็เป็นข่าวเล็กๆแต่ไม่มีสื่อมวลชนอะไรที่ออกไปเยอะนั่นก็คือการเตรียมออกหมายจับคุณเซน นะแล้วก็ ถ้าออกเป็นหมายแดงได้อินเตอร์โพลก็จะล่าตัว นะ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้ตระกูลฮุนหายไปจากประเทศนี้ แล้วก็จะมีผู้นำคนใหม่ตามที่ ประเทศ ยักษ์ใหญ่หรือว่าประเทศมหาอำนาจ เขาได้วางเกมไว้ เราก็ตามดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับ
อ่ะก่อนปิดท้ายเดี๋ยวถามพี่บุญรวีเรื่องหนึ่งเป็นข่าวสั้นๆเล็กๆเหมือนกันนะครับเรื่องที่อัยการสูงสุดนะครับ สรุปว่าจะยื่นอุทธรณ์คุณทักษิณคดี112ดูเหมือนว่าถ้าคดี112เนี่ยมีความคืบหน้าและสุดท้ายคุณทักษิณผิดเนี่ย ถ้าทางคุณทักษิณจะอยู่คุกยาวนะครับพี่บุญรวีคิดว่ายังไงอะครับ
คืออย่างนี้ อัยการนะสำนักงานอัยการลงมติ 8-2 นะผู้เข้าประชุม10ไม่อุทธรณ์แต่ในที่สุดเรื่องก็ขึ้นไปถึงอัยการสูงสุด อัยการสูงสุดสั่งอุทธรณ์นะครับ สั่งอุทธรณ์ คำสั่งศาลชั้นต้นที่ให้ยกฟ้อง ฉะนั้นคุณทักษิณต้อง ไปเจอศาลอุทธรณ์อีกชุดหนึ่ง อีกอันหนึ่งซึ่งเป็นคำสั่งของอัยการสูงสุดที่ให้อุทธรณ์ล่าสุดมาวันนี้แหละครับ นะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับ นะไม่ต้องห่วงคดีนี้ต้องพิสูจน์กันในศาลอุทธรณ์ต่อ นะไปจนถึงศาลฎีกา มันไม่อยู่แค่ศาลชั้นต้นแล้วครับเพราะว่ามันยังมีอะไรหลายอย่างที่ศาล ที่อัยการสูงสุดเห็นว่าควรจะอุทธรณ์ ก็กลับคำสั่งของคณะกรรมการ นะโดยใช้อำนาจของตัวเองเนี่ย สั่งให้อุทธรณ์คดีนี้ครับ
ครับอ่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่บุญรวียมจินดานะครับหัวหน้าพรรครวมใจไทยขอบคุณนะครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เรื่องคดีที่อัยการสูงสุดสั่งยื่นอุทธรณ์นะครับคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยคดีที่คุณทักษิณเนี่ยไปจับจ้วงล่วงละเมิดนะครับที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับแล้วก็ถูกทาง อดีตผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยครับฟ้องเรื่องหมิ่น112นะครับตามที่ศาลชั้นต้นเนี่ยมีการยกคำร้องออกไปนะครับทำให้คุณทักษิณบริสุทธิ์เนี่ยสุดท้ายแล้วก็ต้องมีการยื่นอุทธรณ์ต่อแต่ผมบอกว่าเรื่องนี้น่าจะยาวแล้วก็น่าจะหนาวสำหรับคุณทักษิณนะครับเพราะว่ามันมีหลักฐานชัดเจนชัดแจ้งเหลือเกินนะครับวันหนึ่งเราจะเชิญแขกรับเชิญที่รู้เรื่องราวเรื่องนี้นะครับและมาคุยเรื่องกฎหมายว่าคุณทักษิณจะรอดหรือไม่รอดกับคดี112ครั้งนี้มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับติดตามกันนะครับดูรายการถามได้จันแล้วอยากให้คุณผู้ชมนะครับทุกท่านได้สนับสนุนผู้ที่มีอุปการะคุณกับรายการของเรานะครับนั่นก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าคอดี้ไทยถั่งเช่ามอเกษตรสนใจโทรได้นะครับที่เบอร์ 0921210669 0921210669 หรือว่า LINE แอดคอดี้ไทยนะครับดูรายการถามได้จันแล้วก็อย่าลืมทานถั่งเช่าคอดี้ไทยเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับเราจะได้มาดูอนาคตของเมืองไทยหลังจากการเลือกตั้งครั้งต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วคนไทยทั้งประเทศนี้เราจะเลือกสีเทาให้มาปกครองบ้านเมืองของเราหรือเปล่านะครับดูนะครับว่าคุณธรรมจริยธรรมและก็ความผิดชอบชั่วดีของคนไทยทั้งประเทศจะมีฉันทามติเลือกนักการเมืองสีเทาเข้าปกครองประเทศไทยหรือเปล่าวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ